สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รู้ลูกหนัง วันนี้รู้ลูกหนังขอนำเสนอ top 10 กองหน้ายุคพรีเมียร์ลีก จะมีใครบ้างไปติดตามชมกันนะครับ อันดับ 10 เอียนไรท์ เอียนไรท์โลดเล่นในพรีเมียร์ลีกกับคริสตัลพาเลซและอาร์เซนอล กับอาร์เซนอล เอียนไรท์แสดงผลงานได้อย่างยอดเยี่ยม โดยพาทีมชนะทั้งพรีเมียร์ลีกและยูฟ่าคัพวินเนอร์คัพ เอียนไรท์ลงเล่นไปทั้งสิ้น 446 นัด ทำไปได้ถึง 218 ประตู อันดับ 9 รุดฟานนิสเตลรอย รุดฟานนิสเตลรอยเป็นกองหน้าที่ครบเครื่อง หาพื้นที่และทำประตูได้ทุกรูปแบบ โดยแมนยูซื้อเข้ามา 19 ล้านปอนด์จาก PSV ไอโฮเฟน เขาสามารถคว้าถ้วยพรีเมียร์ลีก FA คัพ ลีกคัพ FA Community Shield และยังสามารถคว้ารางวัลผู้เล่นยอดเยี่ยมได้ถึง 2 สมัย รวมทุกรายการ เขาลงเล่นทั้งสิ้น 150 นัด ทำไป 95 ประตู และยังเป็นผู้ทำประตูสูงสุดอันดับ 5 ในรายการยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก ทำไปทั้งหมด 56 ประตู อันดับ 8 ดิดิเย่ ด็อกบา ด็อกบาเป็นกองหน้าที่มีความแข็งแกร่ง มีความเร็ว แถมยังครองบอลได้ดี ด็อกบาย้ายมาเชลซีด้วยค่าตัว 24 ล้านปอนด์ พาเชลซีได้แชมป์พรีเมียร์ลีก 4 สมัย FA คัพ 4 สมัย ลีกคัพ 2 สมัย FA Community Shield 2 สมัย ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกอีก 1 สมัย รวมทุกรายการ ด็อกบาทำไป 100 ประตู อันดับ 7 หลุยส์ ซัวเรส หลุยส์ ซัวเรส มีสไตล์การเล่นที่น่าตื่นตาตื่นใจ การเลี้ยงที่น่าทึ่ง การยิงอันทรงพลัง ลิเวอร์พูลซื้อเขามาจากอาแจ็กซ์ด้วยจำนวนเงิน 26.5 ล้านยูโร หลุยส์ ซัวเรส สามารถนำทีมลิเวอร์พูลคว้าแชมป์ลีกคัพได้ 1 สมัย แถมยังคว้ารางวัลนักฟุตบอลยอดเยี่ยมประจำฤดูกาล 2013-2014 หลุยส์ ซัวเรสลงไปทั้งสิ้น 118 นัด ทำประตูได้ 69 ประตู อันดับ 6 เดนนิส เบิร์กแคมป์ ดาวยิงจากอาแจ็กซ์ย้ายมาเล่นในลีกอังกฤษกับอาร์เซนอล สามารถพาทีมคว้าดับเบิลแชมป์พรีเมียร์ลีกและ FA คัพในฤดูกาล 1997-1998 แถมยังคว้ารางวัลนักเตะยอดเยี่ยมได้อีกด้วย เบิร์กแคมป์สามารถพาทีมคว้าแชมป์ลีกได้อีก 2 สมัย ได้แก่ฤดูกาล 2001-2002 และแชมป์ไร้พ่ายในฤดูกาล 2003-2004 เขายิงไปทั้งหมด 87 ประตู จากการลงเล่น 315 นัด เป็นไงบ้างครับ กับ top 10 กองหน้ายุคพรีเมียร์ลีกใน part ที่ 1 สำหรับ part ที่ 2 จะลงในวันพรุ่งนี้นะครับ สำหรับใครที่มีข้อติชมประการใด สามารถคอมเมนต์ได้ด้านล่างครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ